สวัสดีวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับ GoLucky อีกครั้ง ช่องที่จะพาคุณมาทำนายผลตัวเลขล่วงหน้าของไทย ลาว เวียดนาม โดยใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะ วันนี้วันที่ สี่ แล้ว วันนี้หวยลาวออกแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปที่ทำเอาไว้เพื่อทำนายผลหวยลาววันที่ สี่ มิถุนายน
ผลหวยเพื่อ
อ่ะ ผมไปที่สรุปผลเลยแล้วกัน
กันเย็นนี้
เนาะ ก็คือชุดตัวนี้ ก็คือชุดเดียวกันกับใน Excel ที่ผมเซฟเอาไว้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกัน เรามาตรวจสอบผลกัน หวยลาววันนี้งวดวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออกคือ สามสองเก้าหกสองหก ไหนเรามาเช็คผลกันสิ ด้วยวิธีการคำนวณแบบ frequency นั้นดูแล้วไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ แต่ว่าที่น่าสนใจนิดนึงก็คือการคำนวณในแบบแมทริกนะครับ ในลำดับที่ สิบ มันดันไปถูก สาม ตัวหน้า สาม สอง เก้า เห็นไหมครับ สาม สอง เก้า แม่ดันไปถูกเอาตัวหน้าครับ ซึ่งคุณก็ไม่ถูกอยู่ดี ใช่ไหมครับแหมจะมีสักวันไหมที่เราจะถูกสักหกตัวเนี่ย ถ้าวันนั้นมีจริงเนี่ยผม โปรดเรียกผมว่าพ่อหมอแล้วกัน <laughs> นะครับ แต่สุดท้าย สามตัวหน้าคุณก็ถูกรับประทานอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ <laughs> แยกย้ายทำมาหากินต่อครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันศุกร์ที่หกเรามาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ